นายสุระบัณฑิต กันยานะ นายอำเภอบ้านแพรก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เครือข่ายโคกหนองนาโมเดลอำเภอบ้านแพรก และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรม ดำนา ปลูกข้าว ปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่บ้าน และเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ โคกหนองนา แปลงคุณระพิน เพ็ญสุวรรณ หมู่ที่ 5 ตำบลสำพะเนียง อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา